น้ำลดสักหน่อยนะคะ พริกกำลังงาม อ้าว น้ำก็ฮ้อนบัดนี้ พริกกำลังงามเนาะ ขึ้นช่าย มะเขือ พริกก็ดกดกนะนี่ มะละกอก็กำลังโต เดี๋ยวรอดูมะนาวนะคะ ว่ามันจะออกลูกหรือเปล่านะคะ ส่วนมะละกอนั้นออกลูกแล้ว รอลุ้นมะนาวนะคะ มะนาวสาวมนว่ามันจะออกลูกหรือเปล่านะคะ แต่พริกนี่ดกมากเลยนะ พริกนี่ออกลูกดกมากเลย พริกมะเขือนั้นออกลูกดกดก
ลงแล้ว
ถ้ามาถึงจุดนี้ก็เหลือลุงช่างหมวดฟื้นป้าคำใสแล้วก็จิโก
ลงแล้ว
แค่นั้นเองไม่มีแล้ว
จิโก
ก็
มี
ถึงยี่สิบยัง
เอ่อ
น้อย ถึงยี่สิบยัง
อ่าน้องกับน้องสองคนนะป้าแตนนะ
พี่ได้หรือยังคะ ได้แล้วค่ะพี่ตุ๊กกี้พี่จิโกพี่ล้อมพี่หมิว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเบนอ่านนะ มีแอดบัตแอดบัตแอดเตยน้องเบน น้องพลอย พี่แอนพี่เสือพี่ปุ๊กพี่หมิวพี่ล้อมพี่จิโกพี่ตุ๊กกี้ย่าอาชิพ่อฟื้นแม่คำใสป้าไทยบ้านป้าดา
น้องสองคน
ฮะ
น้องอยู่บ้าน
น้อง
ป้าอีกอะ
เอ่อป้า
สามคน
ป้าสวนค่ะ นะคะแล้วก็ น้องมน น้องมนเนาะ
พี่เสยพี่เสย
น้อง
อันนี้มันหายน็อตไปอ่ะ
อะไรเราเบน
แอน
เอ่อ
แอนมีฟาง
แม
มันหายน็อต่ไปอันหนึ่ง
คุณแม่สาคร
ฟางฟางน้องฟาง
เออ
เดี๋ยวไปหาน็อตก่อนนะ
น้อง น้องฟาง
อันนี้จะตั้งต้นไปไหนคะนี่
บ้านว่างเยี่ยม
วาง
บ้านบาง
ใครอีก
เยี่ยมวาง
ว่างเยี่ยม
ใคร
แอนด้วย
เยี่ยม
อีกนึกนึกด้วย
เอาแอนอีกจะได้มาสองกล่อง ฮะเรียงค่ะ
แอนไงมีแล้วนะพี่แอน
ดีแล้ว
เออแอนลูกสาว
โอเค
ก็นาเดียไม่อยู่เนาะ นาเดียไม่อยู่
อืมเดียวไม่อยู่
นาเดียไปไหน
พรุ่งนี้ตองวางก็ไม่อยู่
ลุงเอาข้าวผัดเลยไอ้
ตองพี่หว่างก็ไม่อยู่
เบน
ไม่อยู่
เอออยู่จมูกกอก
เออ พรุ่งนี้นาเดียเป็นคนมา
ไม่เบน
คะ
ลุงเอาข้าวผัดเลย
เอาข้าวผัด
อ๋อข้าวผัดข้าวผัดเลยคะ
ข้าวผัดหมูแหละ
หนูเอาซุกี้ทะเลด้วย
ลุงช่างเอ่อเดี๋ยวนะคะ
โอ้ขอน้ำหน่อย
ลุงช่างข้าวผัด
พี่โกกะเพรากะเพราหมูกรอบ
ขอน้ำไว้หน่อย ขอน้ำตั้งถังหน่อย
เออ น้องฟางกะกะเพรากะเพราไข่ดาวกับ
ข้าวข้าวผัด
ไม่ได้ตักน้ำให้ลุงถังหนึ่งแล้วตักราดเลย
ป้าไทยบ้านเอาเอาทีละคน
เออทีละคน
ป้าไทยบ้านนะ
ไม่ได้เอาน้ำให้ลุง
เอาเอาอะไรคะ
น้ำ
น้ำในถังนี่บอก
เอาแบบพี่ตุ๊กกี้อ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
พี่ สุกี้ทะเล
เออใช้ทางนี้แหละ
ครับผมใส่ถังน้ำมือน้ำเจ้านั่นแหละ
แห้ง สุกี้ทะเลแห้ง
นั่นแหละทางนี้แหละ
เออตักไปเลยเต็มถังเลยค่ะ
ไอ้จับให้หน่อยไอ้จับให้หน่อย
จ้าจ้า
อย่าถามค่ะ
<laughs> มีการอยากรู้ด้วยค่อยไม่เห็นอยากรู้เลย
ใช่เขาจะได้เอาน้ำตรงนั้น ได้จะได้เอาน้ำแข็งราดหลังคา
ถามเพื่อ
บอกว่าเอาน้ำจิบค่ะ
ได้มีเวลาถาม เออ
น้ำน้ำที่ยังไม่ได้ใช้ดิ
ไม่เป็นไร อย่าเอาน้ำล้างจานไปแล้ว
ปรากฏว่าแกงแล้วพากันไปกิน
ค่ะ นี่ไงตักมาแล้วค่ะ เดี๋ยว
อ
นี่ไง
รอ
๋อย่าชี
รอค่ะรอ
ฮะ
ตักให้ลุงช่าง
เออย่าชีทำอร่อยอร่อยแม่ดากิน
แกงปรากฏว่า
ปรากฏว่าอร่อยมาก เห็นบอกว่ายังไม่หมดเนาะป้าไทยบ้าน
ยังอยู่ในหม้อเลย
เออไม่ไม่พูดถึงว่ายังไม่ได้แกงอ่ะนะ
ได้
เออให้น้องตุ๊กกี้ไปทำก็ได้ตอนเย็นเด้อ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ เดี๋ยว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 ขอแสงหน่อยขอแสงหน่อยโอ้โห
ใช่ใช่มะม่วงฟ้าลั่นนะคะ กับแจว
เตรียมไว้ให้ลุงช่างบ่
ใช่ค่ะดีเลยเรียบร้อย
โอ้โห
นี่ตามมาถ่ายนี่
น่ารับประทานมากเลยเนาะ
นี่ค่ะ
โอ้โหเตรียมแล้วกับข้าวมื้อเช้านะคะตุ้มโฮมแต่ว่ามันคงจะเป็นมื้อเที่ยงแหละรวมๆแล้วก็จะเที่ยงละ
สำหรับทุกๆคน
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
กว่าจะลงมาก็คงจะเที่ยงพอดี
นี่เตรียมไว้เรียบร้อย
จ้าแช่เย็นไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
แช่เย็นไว้ โอ้วันนี้เรากินข้าว ผัด มาดูกับข้าวนะคะ
กะเพรากะเพรา
กับข้าวอีสานบ้านเฮาของแซ่บอีสานนะคะเปิดดูค่ะ
เอาหมูกรอบ
โอ้โห ใครเนาะเอามาเนาะนี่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 
กะเพรากะเพรากะเพรา
คั่วแมงกี้นูนนะคะปาดคั่วแมงกี้นูน อร่อยนะเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูซิ โอ้โห แกงปลากดนะคะปลากดที่น้องวิวไปมุดไปดำไอ้น้องเต๋อนะคะน้องเต๋อน้องผู้เนาะไปมุดไปดำไปดำไปมุดนะคะน้องจิโกก็ช่วยอุดหนุน มาคนละหนึ่งกิโลเนาะแจ่วหัวโปกนะคะที่ลุงช่างชอบนะคะเนาะ พอดีเลยนะคะกับคั่วแมงกี้นูนนะคะ กล่องข้าวเหนียวของเราก็สวยสวยเนาะ นี่นะคะกับข้าวมื้อเช้าของลุงช่างแล้วก็
ลุง น้องมนต์น้องโอมจะกินก๋วยเตี๋ยวอีกไหม
ทีมช่างด้วยนะคะ
ก่อนนะ
ส่วนกับข้าวมื้อเที่ยงนะคะก็นี่นะคะข้าวกล่องนะคะมีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงนะคะยี่สิบกล่องนะคะ ผ่านแม่เบ้นนะคะ
ในกระเป๋า
แม่ดายังตัดสินใจไม่ได้เลยนะคะว่าจะเอาอะไรดีนะคะโน่นก็อยากนี่ก็อยากนะคะยังตัดสินใจไม่ถูกเลย อันนี้ก็ต้นกันนะคะเนาะ ไปที่วังเยี่ยมนะคะ เอากะเพราหมู
โอ้โหมันได้ด้วย
ไม่ได้กินนานแล้วไง
หมูสับเด้อ
ชื่อนะครับเมื่อเช้าเนี่ย
กะเพราหมูสับนะคะ
คุณป้าคุณป้าสวนผักเลี้ยงข้าวผัด
สั่งข้าวผัดมาข้าวผัดมา
เอ้ย
ครับ
เออ
ไปละเบนจัดการ
นี่นะคะ
มีเลข
มาแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะไปเขียนใส่แผ่นกระดาษ
เอาพี่เสือดิ
อ่าเดี๋ยว
พี่เสือ
เดี๋ยวไปเอารหัสให้
มีใครยังไม่บอกอีกเดี๋ยวเดิน
จะมีเงินค้างบัญชีอยู่นะ มันมี
ยาคิพ่อฟื้นยาคำ
หางเลขบัญชีเขาอยู่
ยังไงพ่อฟื้นนอนอยู่ในบ้าน
ของหวานเพียบ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยเนาะ
ธนาสาธุ
ค่ะ
เติมเลยได้ใช่ไหมคะลมมามันก็ติด
ประเดิมเลยค่ะ
ดี
นี่น้องตุ๊กกี้ประเดิมก่อนแล้วนะคะ
รุ่งเรืองอ่ะหนึ่งพันบาทค่ะ
โอ้โหหนึ่งร้อยล้านบาท
ที่ประเดิมแล้วขอให้วันนี้ยอดวิวทะลุแสน
สาธุค่ะ สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
มาเดี๋ยวแม่ดาก็จะไปประเดิมแล้ว
อนุโมทนา
สองสาม
อ่าสวยแล้วแล้วเราก็ถ่ายได้
ที่ชอบเลขอะไรหนึ่งสองสาม
อ่าเลขหนึ่งอ่ามันติดเหมือนเดิม พัดลมมามันติดเหมือนเดิม
อืม
หนึ่งคือจุดเริ่มต้นค่ะ
แม่ดาก็ ประเดิมเลยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอแม่ดาเอาไว้สูงๆด้วยพี่น้องเด้อ
ชอบเลขสามเหรอ
ฮะบ่หูแล้วเอาไว้อยู่เครื่องยอด
ชอบสาม
ไม่ได้นี่ชอบสุดยอด
ยา
เออ
เขาบอกเลขสูงต้องเอาเอาสูง
เออ
สูงกว่านี้ต้องเป็นต้องเป็นหลักห้า
เพราะว่าถ้ายอด
สูงต้องเป็นหลัก
ไม่ได้อย่าพับครึ่งอย่าพับครึ่ง
ถ้ายอดก็คงจะเป็นหลักสีเทาๆนะ
พับพับส่งไป
เนาะถ้ายอดก็คงจะเป็นหลักสีเทาๆนะ
รับเข้าสู่ช่องยูทูบแอน
เราก็
ตอนนี้ต้นนะ ป่านะ วังเยี่ยมนะคะตอนนี้ก็ ได้ทำการนะติดตั้งแล้วนะ เอฟ ซี ท่านใดนะ อยากร่วมนะคะก็สามารถ
เราไม่รู้เราว่าบุญจะไปไหนขอให้เป็นต้นกันเป็นติด
ค่ะไม่เป็นไร อืม ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราก็มาเอาคลิปที่สองถ้ารอข้าวกล่องยี่สิบกล่องก็
ใช่ได้จะปังคนเดียว
อันนี้ของฝากจากกกอกบอกอันนี้นะ โอ้โห เอฟ ซี ของฝากจากกกอกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูดู
ไปไหนมาดาดา
โอ้ยไปกินข้าว อืมนี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เห็ดกระด้างดอกพ่อกระด้งพี่น้องเอ้ย
อีหยังเห็ดกระด้างดอกถอกกระโด่งคือหยัง
ยางล่องทองกระเหยียบแต่หลังเตา
โอ้
นี่เขาบอกว่าเห็ด
เออ
เอาไปซุปนั่นเด้ซุปใส่มะเขือนั่นเด้แซ่บหลาย เออซุปใส่มะเขือที่ต้องเอาซุปนั้นอร่อยมาก
เอ้า ทำไมใส่ขาสั้นอ่ะ
โอ้มันอากาศมัน สำหรับที่นี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ